ปาดนี่ อ้ายบ่พ้อเด้นี่ กว่าไปเก็บเห็ดอันอื่นอีก ปรารถนาเลยเหรอ ก็จะไม่แห้งนะคะ พอพิษมันก็สิงามในลักษณะของมัน มันก็สิแตก ไปค่ะ ท้องเสียขาแดง ใหญ่แฮงไหม ความใหญ่ของเห็ดน้ำหมาก สามารถโต่งน้ำกินได้หมดหมู่บ้านข้อย เบิ่งขาบัดนี้นะ นี่นะจ๊ะ ขาแดงอย่างนี้ ไม่กินเด้อ เผชิญ เข้าโคกนี้ มาพ้อเห็ดปวกสองดอก โอ้ สาม นี่มักแหวกหาแบบนี้ เพิ่นสิหลีเด้อจ้ะ เห็ดปวกบางนี่ หอม หอมไอดิน มีแฮง แมงมุมก็หลาย ฝนก็จะพึ่งเท่าเด้อ ตอนนี้ 5 โมงจ้ะ นี่ งามแม โอ้ย ข้อยก็สิเก็บเอาหลายๆ เลยเด้อ เห็ดปวกก็ได้ สวยงามแฮง อ้ายเบิ่งทรงแล้ว ฝั่งนี้มันบ่แม่นที่ของอ้าย กลับไปอยู่ฝั่งพุ้นดีกว่า ปีนเขา ทรหดอดทนนะ มา ปีนเขา ฮึบ ฮึบ ปานนี้ก็ยังบ่จ่อยอยู่ โอ้ย ข้อยเมื่อยเด้ ไปค่ะ เก็บ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้ ดี Amazing กิ่งกองแก้วนะ นี่อีกดอกชอบลี เพิ่นก็สิลีแบบนี้ เบิ่ง สวยไหม อวบพร้อม นั่งเลยมื้อนี้นะ ไปเรื่อยๆ บ่เมื่อยเด้อจ้ะมื้อนี้นะ อ้ายกินข้าว บ่ได้กินข้าวดอก กินนึ่งเห็ดออกมา แต่อ้ายก็เอาพวกขนมติดไม้ติดมือมาอยู่ ย้านหิว เอ้า นี่อีกดอกหนึ่งข้อยบ่เห็นแหม สื่อสารกับเทวดาอีกก่อน อย่าเพิ่งตก ปาด Amazing กิ่งกองแก้ว ได้มาแต่ไสอีกคำนี่ โอ้ย เอายังเห็นเมตตา เกือบเหยียบเพิ่นไหม ดอกนี้มีแต่ตุ่มๆ และสี่ดอกเมื่อกี้นี่เบิ่งดิค่ะ อันนี้เน่า เน่าเลย กองแก้วนี่ เป็นนางงาม จ่อยเลียว ที่สิไปต้องหาดีๆ เห็ดปวกจะแม่นเพิ่นมักลี้ ผึ้งบ่เป็นหยังมื้อนี้ เห็ดนี่ก็อยากเก็บอยู่แล้ว Amazing <laughs> Amazing เห็ดอันนี้แฮงมื้อนี้ ไปทางใดก็พ้อยาย สมข่อยเบิ่งเขาเจ้า เขาเจ้าบอกได้เป็นคุ ถังกะละมังแก้ว ได้อีหลี ป้านี่อีกดอกข่อยบ่พ้อ ป้านี่อีก โอ้ย ลาวลีได้ ว่าบ่ได้เด้อ ลาวก็ได้พรางโตเก่งคือหยังนี่ นี่ เว้าเป็นอีหลีลูกอีแม่นี่ แม่ลูกเจ้าเว้าเป็นเป็น เจ้าหยังให้ข่อยกินนะแม่ ค่อยๆ ไปเด้อจ้ะ ฝนก็บุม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 อยู่หั่นก่อน อย่าเพิ่งตก จักหน่อยจั่งตกเด้อ มันก็สิงามเด้อรอบนี้ เพราะว่ามันบ่มีเห็ดผึ้งเต็ง เห็ดผึ้งขาลาย ข่อยหมุนมาทางนี้ก่อน โอ้ย พวกอีแม่ โอ้ย เจ้าเบิ่งฮะ สิมาให้ข่อยตื่นเต้น มันงามเด้ งามแฮง เก็บก่อนเด้อ อันนี้ถึกแดด คานไปเลย กลับมารังเดิมเลยเนี่ย ฝั่งของอายระเบ้อนี่ เบิ่งขาแหม โอ้ ขา เห็นไหม เห็นไหม นี่ก็ใช่แหละ เธออย่าลี้สัน นี่เห็นไหม ข่อยว่าก็เห็ดกูมั่งนี่ อู้ นี่อีก อายบ่พ้อไหม ยุงกัดขมับอายไหม โอ้ย นี่ไง อันนี้บ่ได้แล้ว อันนี้ได้อยู่ อันนั้นบ่ได้แล้ว ปาดนี่ อายบ่พ้อเด้นี่ กว่าไปเก็บเห็ดอันอื่นอีก ปรารถนาเลยแหละ เห็ดปวกแบบหลายๆ แบบนี้ บ่เคยได้เก็บนะเขาอะนะ เน่า แมง แบ่งกันเถาะ มนุษย์เฮา บ่ดราม่าเด้อจ้าเด้อ บ่ดราม่า บ่ดราม่าเรื่องตัดขานะ เห็ดปวกจะเน่านะคะทุกคน ขาเน่าเนาะ อื้อหือ เหตุการณ์บ่คาดฝัน โทษหลายๆ พี่น้อง ยุง พอดุหลาย ยุงเข้าคอ โอ้ย ตายข่อย สองแก้วงามแฮง ไป อายจะบ่ตัดขาแล้วเด้อ เดี๋ยวจะไปตัดที่รถเอา บ่ได้แล้ว เดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นโทรตามนี่ ครึมๆ มาแล้ว ตกยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าฟ้าร้องพ่อใหญ่เพิ่นบ่ให้อยู่ในโคกจ้ะ อันตรายเนาะ บ่คุ้มเด้ พ่อใหญ่เพิ่นแพง ปานสุดดวงใจของเพิ่น เบิ่งนี่ ป๊าด ที่โทษทุกคนจ้ะ ยาวๆ ไปเลยเนาะ ยาวๆ ไปเลย ใส่อีก ฝนก็ได้ โอ้ จะแม่นบ่เป็นใจเด้อ มื้อก็ตกอีกเด้อ เรื่องของเรื่องนี่ นี่อีกนี่ ไปตัดอยู่พุ่น ไปตัดอยู่รถ ปาด ทุกคนจ้ะ ตะมุตะมิแฮง อย่าเพิ่งตกเด้อ อย่าเพิ่งตก อ้ายเห็นเห็ดปวกหลายแฮงเลยเนี่ย เบิ่งผู้ ขาวอากลากอยู่ โอ้ย เทวดาจ้า อย่าเพิ่งเถาะ เห็นใจอ้ายแน่ อ้ายอยากเก็บเห็ดปวก แดดออกมาอีกจักหน่อยดีใจแน่ เร็วๆ โอ้ย ตาย Amazing เก่งกองแก้วอีกแล้ว ข้ามซ้ายข้ามขวากลับมาก็ยังคือเก่า นี่ ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่จักกะเดียมขนาดเลย จักกะเดียม อิหยังเขาเอิ้นหยัง ทากนะแม เห็ดผึ้งได้นี่ เห็ดผึ้ง ขาลาย นี่ จริงด้วย อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก ยาวเลยไหมทุกคน อ้ายสิให้เบิ่งเด้อ ภายในแป๊บเดียวนี่ อ้ายสิได้จักดอกเห็ดปวกนี่ ความ Amazing ลึกฝนฟ้า เอา คุยไว้หลายบ่ ใช่ละเมื่อกี้นี่ อ้ายก็สิไปเบิ่งก่อนเด้อ ใส่ละ คือเห็นขาวเต็มอยู่เมื่อกี้นี่ เพิ่นย้านกล้อง ขี้อายขนาดเห็ดปวกนี่ มันเห็ดใหญ่ ครบเครื่องเรื่องเห็ด งามแฮง ไปค่ะ ฝนเซาแล้วจักหน้อย ใส่ล่ะ ออกมาแม่ อย่าเป็นคนขี้อาย เบิ่งนี่ โพดโพ เดินไปอีก เบิ่งนะ บ่อึด เห็ด เห็ดเน่า ป๊าด อันพุ้นแฮงงาม อ้ายพามาเบิ่งเห็ด เห็ดผึ้งอ้ายก็บ่ค่อยสิอันนี้ปานใดแล้ว บ่ตื่นเต้นปานใด เพราะว่าคือมันเฒ่าเนาะ เฮาบ่ค่อยได้ทันเพิ่นหั้นนะ เฮาก็เลยบ่ได้ตื่นเต้นกับเห็ดผึ้งแล้ว อุ้ย อย่าสิเว้า <laughs> สามดอกนี่ได้แล้วดอกหนึ่งฮะ เจ้าอย่าเว้ายาย <laughs> ข้อยละเมื่อยนำข้อยเด้อบางเทื่อ ขาได้เด้นี่ จะเอาไว้นี่แหละ ดอกนี้เด้ จั่งใดก็ได้ ฝนจ้ะ เป็นไง ได้ ได้ ตาย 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 อย่าพึ่ง ฝนเอ้ย ไอคิดว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ไม่โอเคแล้วแหละ เพราะว่าฟ้าฮ้อง ไกลรถก็ยังดีเนาะ เพื่อความสบายใจของพ่อใหญ่ เพิ่นพามา โอ้ นี่ไงเห็ดอะไรอ่ะ โอ้ เห็ดดิน ปลาแล้วนะคะ เห็นบ่ตรงนี้เขาเจ้าจะเป็นแบบว่าตรงเดินนะคะ จ็อกกิ้ง ฝรั่ง เดี๋ยวย่างก่อนจักหน่อย ฮอดรถแล้วเด้ซะ เห็ดผึ้งบ่ค่อยจะอันนี้แล้ว สนใจแต่เห็ดปลวก ไปเลย ยับ โอ้ สวยเลย ตัดไม่ได้แล้ว ฝนตกหำหัว อันนี้คือเห็ดอะไร เห็ดดินเหรอ หรือว่าเห็ด โอ้ เห็ดอันนี้ไหม ตก มันแข็งอยู่นะ เอาก่อนเด้อ สิเมือแล้ว แรกๆ ข้อยก็เลือกอยู่ บัดนี้ข้อยก็เอาแล้ว ไป ว้าว ค่ะ สวยอะ ดอกเดียว โอ้ย ขา ดอกเดียวเองเหรอ อย่าเพิ่งตัดเลยค่ะ แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว ข้อยกำลังติดใจอยู่ ฝนฟ้าจ้า ปวกแฮงหลายอยู่เบิ่งนี่ ปาด ฝนมีเอ้ย ข้อยบ่เอาเด้อตัวบานมื้อนี้ มิสยูนิเวิร์ส โอ้ สอง นี่อีก ตายละ ตายละ เห็ดออกแบบนี้ ฝาแฝดอีก ไปค่ะทุกคน ไป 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 เซาฮ้องแล้ว บอกพ่อใหญ่มาอีกจักหน่อยเถาะ มื้อสุดท้ายของข้อยแล้ว ข้อยบ่ขอร้องหยังอีกแล้ว บอกว่าหมดปีหมดชาติแล้ววะ โอเค ปรากฏรัด จะฮู้ทันข้อย สิเมือแล้วเดี๋ยวนี้ฝนมา ฟ้าบ่ฮ้องแต่ฝนมา โอ้ยน้อย แป๊บเดียวเบิ่งนี่ ว้าย วันเห็ดปลวก เห็ดปลวก หลายแฮง ใส่พ่อใหญ่ตา จอดรถไปใส่นอก ทางพุ้นตกแล้ว สิมาฮอดนี่แล้ว โอ้ ตาย ตาย เปียก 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 ไป ไป เมือ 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 สะบานอยู่ สะบานอยู่ จู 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 โอเคเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็อยู่ในถุงอีกเด้ เมือก่อน เพื่อสิฮอดรถพุ้น รถอยู่พุ้น ข่อยก็ลายไปของข่อยนะ บ่หาแล้ว บ่แม่นเมื่อยเลย ฝนมาแล้วพุ้น บ่เปียกแล้วบ่เมื่อยอีนายนี่เด้ ข่อยละงึดลาว อีหลี เห็นเห็ดผึ้ง เห็นเห็ดผึ้ง เห็นเห็ดปวก บ่เมื่อยเลย ลาวเซาเป็นโควิดเลยเด้ ลาวเซาเป็นลองโควิดเลยลาว จะงึดนำลาวบ่แม่ใหญ่นี่ <laughs> จะกลับพระเจ้าก็ได้ประทานเห็ดปวกให้หนึ่งดอกแบบใหญ่ๆ พาสามีเธอกิน เพราะว่าได้ เดี๋ยวค่อยสิไปตัดอยู่ในรถ โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง พวกค่ะ ว้าว เน่า อย่าเพิ่งมาเด้อฝนเด้อ ดูค่ะ ถ้า อุ๊ย หัวแตกก็เอา ขางามมาก ไป ถ้าว่าแม่นพ่อใหญ่นี่เขาจะปะอายแล้วได้ อีหลี มีแต่พ่อใหญ่นี่แหละที่ยัง อันนี้อายอยู่ <laughs> อีหลีพ่อใหญ่เราแน่นอนขนาดเลย ใจลาว ปานเปรียบเทียบบ่ได้ บ่เคยว่าอิหยังให้อาย ให้อายเสียใจจักเทื่อ มีแต่อายนี่แหละ บางเทื่อมักเว้าใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์ประมาณนี้เนาะ เบิ่งแต่ดอกบักใหญ่เลย เห็ดผึ้งนะ ข่อยจนบ่แล่นใส่แล้ว เพราะว่าจั่งใดมันก็คือบ่ได้แหม แต่ว่ามีดอกหนึ่งอยู่หั่นเด้ ไปเบิ่งปะ หนึ่งดอก ดอกนี้บ่ได้ดอก ดอกนี้เด้ ดอกนี้ก็ยังบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งบ่ได้แล้ว เมือเด้อบัดนี้เด้อ ไป เห็ดเยอะมาก แต่พรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางแล้วนะคะ เสียดายไหมก็เสียดายอยู่ แต่ว่ามันบ่มีอย่างที่สิสมหวังตลอดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เสียดาย แต่ก็เนาะ นี่เยอะมากเห็ดนะคะ เบิ่ง สองเห็ด อันนี้ตัดขาแล้ว อายจะเอาไปตากแห้งนะคะ อายคือเอาไปตากแห้ง เพราะว่าเห็ดชนิดนี้นะ ไปเฮ็ดแจ่วแซ่บเด้อ เห็ดปวกนี่นะคะทุกคน อายก็เลยจะเอาไปตากแห้ง A lot เนาะปะเนาะ โอเคนะคะทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้มิสเตอร์ชองเปีย and Mrs. KPP time to say goodbye นะคะ บ๊ายบาย พี่น้องจ๋า ขอบคุณค่ะ
บายบาย พี่น้องจ๋า เก็บ
ไป ฮอดแคมปิ้งฝนตกอย่างหนักเลยนะคะทุกคนจ๋า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งหรอกเด้อ เห็ดปวกเนี่ย เดี๋ยวอายจะอบนะคะ อบไปเฮ็ดแจ่วตอนอยู่ฝรั่งเศสเด้อ โอเค ไปอีหลีบัดนี้ ฝนตกแฮงอีหลี บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ